พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติกลางเดือนกุมภาพันธ์ขณะนายกรัฐมนตรีปลุกใจคณะรัฐมนตรีอย่ายอมแพ้ ด้านนักวิชาการจับสัญญาณการเมืองคาดหากไม่ปรับครม.นายกต้องยุบสภา อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุผลเฝ้าระวังโควิด -19 ระบาดในประเทศพบเชื้อโอมิครอนมากกว่าสายพันธุ์เดลต้าคาดปลายเดือนมกราคมนี้โอมิครอนจะเป็นสายพันธุ์หลัก ด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขย้ำผู้ติดเชื้อแล้วและฉีดวัคซีนครบยังติดซ้ำได้ ชาวบ้านยืนยันชายคลั่งยิงตำรวจสภ.หนองปลิงเสียชีวิตเคยก่อเหตุพยายามฆ่ามาก่อนแต่ไม่ถูกดำเนินคดีขณะที่ตำรวจที่ร่วมปฏิบัติงานเล่านาทีที่ร้อยตำรวจเอกเผชิญหน้าคนร้ายก่อนถูกยิง เจ้าหน้าที่กระจายกำลังตรวจค้นห้องเย็นตามมาตรการป้องกันการกักตุนขณะการตรวจพบเนื้อสุกรกว่า 200,000 กิโลกรัมที่สงขลาเจ้าหน้าที่แจ้งความเอาผิดห้องเย็นฐานไม่แจ้งปริมาณครอบครอง กรมอุทยานแห่งชาติและภาคเอกชนเตรียมจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบ 60 ปีเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์รวมทั้งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับ3มิติศุกร์ที่ 21 มกราคมนะครับ คืนนี้เราเริ่มกันด้วยสถานการณ์ระบาดโควิด -19 ที่ขณะนี้เชื้อกลายพันธุ์โอมิครอน กลายเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยการยืนยันของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อ้างอิงจากการเฝ้าระวังการระบาดช่วง 17 ถึงขออภัยกับช่วง 11 ถึง 17 มกราคมที่ผ่านมานะครับ นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่าข้อมูลระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มกราคม ภาพรวมทั้งประเทศพบเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนร้อยละ 86.8 สายพันธุ์เดลต้าร้อยละ 13.2 โดยในการตรวจการติดเชื้อจากกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดร้อยละ 96.9 เป็นการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน และการติดเชื้อในประเทศเป็นโอมิครอนร้อยละ 80.4 ในการสอบสวนโรคพบการติดเชื้อจากกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่ถึงร้อยละ 84.86 แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นการติดเชื้อซ้ำ 8 คน ซึ่งนายแพทย์สุภกิจบอกว่าในการติดเชื้อของประชากรคนไทยกว่า 2 ล้านคน พบมีการติดเชื้อทุกสายพันธุ์ซึ่งจะมีภูมิคุ้มกันแต่ก็มีโอกาสที่ภูมิคุ้มกันจะลดต่ำลงนะครับเช่นเดียวกับการรับวัคซีนจึงมีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อซ้ำได้แต่ความรุนแรงของกลุ่มอาการจะลดลง โดยกลุ่มที่มีความเป็นห่วงและกังวลก็คือกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียงที่อาจจะเสียชีวิตได้จึงจำเป็นต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้นในกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมสายพันธุ์โอมิครอนจะเป็นสายพันธุ์หลักและสายพันธุ์เดียวที่เกิดขึ้น แต่ยังเชื่อว่าความรุนแรงของอาการป่วยและการเสียชีวิตมีแนวโน้มลดลง และต่อไปถ้าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจหาสายพันธุ์แล้ว ให้สันนิษฐานว่าเป็นโอมิครอนนะครับ โดยการเฝ้าระวังติดตามสายพันธุ์ในประเทศไทยยังคงทำต่อไปแต่อาจจะลดลง ขณะที่การถอดรหัสพันธุกรรมยังคงต้องทำต่อไปเพื่อดูการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 ในอนาคต ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากระทรวงยังคงเตือนโควิด -19 ที่ระดับ 4 นะครับโดยเน้นพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดสีฟ้า ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่สัดส่วนผู้ที่เคยติดเชื้อมาแล้วและติดเชื้อซ้ำเป็นเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนหมายความว่าภูมิจากการติดเชื้อก่อนหน้านี้ ไม่สามารถกันเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนได้ ส่วนผู้ติดเชื้อแล้วฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์พบว่าอาการไม่รุนแรง โดยแม้เชื้อโอมิครอนจะไม่มีอาการรุนแรงแต่ก็อยากให้ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข้ามารับวัคซีนให้มากที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงถ้าติดเชื้อแล้วอาจจะมีอาการรุนแรงได้ยืนยันว่าวัคซีนที่จัดหามาให้นั้นปลอดภัยมีคุณภาพผลข้างเคียงน้อย ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ครับ 8,640 คนใกล้เคียงกับจำนวนผู้ป่วย หายแล้วนะครับที่หายแล้วคือ 8,641 คน มีผู้เสียชีวิต 13 คน ยังมีผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษา 82,720 คนอาการหนัก 540 คนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ 118 คนนะครับ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองยังจับตาไปที่การย้ายพรรคการเมืองของ 20 สสในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งวันนี้ระหว่างการประชุมศบค นายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเพลงอย่ายอมแพ้ เป็นสัญญาณที่จะต่อสู้ทางการเมืองนะครับในขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน ก็ยื่นเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากไทม์ไลน์ทางการเมืองนักวิชาการก็คาดการณ์ว่าถ้าไม่มีการปรับครม.เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาล การยุบสภาจะมีขึ้นไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ ติดตามกับคุณธรรปนียศรีชัยครับ
ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ PMove มาทวงคำตอบเรียกร้องให้รัฐบาลนำปัญหาของกลุ่ม PMove ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในที่ 24 มกราคมนี้ ซึ่งเลื่อนมาเร็วขึ้น เพราะไม่สามารถไว้ใจรัฐบาลได้แล้ว หลังการย้ายพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ก่อนหน้านี้เป็นตัวแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมาทำข้อตกลงกับ PMove ซึ่งกลายเป็นว่านายกรัฐมนตรีไม่รับทราบ สะท้อนให้เห็นความไม่จริงใจของรัฐบาลซึ่งนักวิชาการก็มองว่าการชุมนุมทางการเมืองของภาคประชาชนจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาล ซึ่งกำลังเกิดปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐด้วย
นี่คือเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า เมื่อฝ่ายการเมืองมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขาก็จะสารวนลูกกับการแก้ปัญหาของตัวเองในรัฐบาลโดยทิ้งปัญหาของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาของประชาชนที่รัฐบาลนี้สะสมให้เกิดขึ้น
แต่ปัจจัยทางการเมืองที่สำคัญหลังพรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อม 20 สส เพื่อให้ย้ายไปพรรคการเมืองใหม่ ซึ่งประกาศว่าจะมีเซอร์ไพรส์ทางการเมือง และท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสที่ย้ำว่า
คือห่วงบ้านเก่า ตรง
ต้องแยกทางกันเดินกับพรรคพลังประชารัฐ
ห่วงบ้านเก่าว่า พี่น้องเราหลายคน
ทำให้น่าจับตาว่าสถานะของพรรคการเมืองใหม่ของร้อยเอกธรรมนัสนั้น
ที่นักการเมืองไม่มีบทบาท ที่ ไม่มี
จะยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่แม้จะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นสายสัมพันธ์หลักและเป็นที่มาของการจับสัญญาณทางการเมือง
ส่วนใหญ่แล้วที่สส ไปลงพื้นที่ที่ไป
หาก 20 กลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัสจะพลิกเกมเปลี่ยนขั้วทางการเมือง แม้เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลจะยังมากกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้าน แต่ก็เป็นเสียงปริ่มน้ำที่หาก 20 เสียงของกลุ่มพรรคเล็กเทไปอยู่ข้างร้อยเอกธรรมนัสก็อาจเป็นเงื่อนไขให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจยุบสภาได้ ไทม์ไลน์ทางการเมืองที่น่าสำคัญนับจากนี้จึงต้องรอดูการเปิดตัวพรรคใหม่ของร้อยเอกธรรมนัส
หลังจากไม่มีเราแล้วใครจะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า อยู่บ้านเก่าอยู่บ้านใหม่
ที่มีเวลาภายใน 30 วันก่อนวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะต้องมีพรรคใหม่สังกัด
ว่า ด้วยเงื่อนไขหลายอย่าง
และระหว่างนี้นายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาล ซึ่งนักวิชาการประเมินว่าอาจเป็นไปได้ที่จะปรับครม.แต่หากไม่ปรับพลเอกประยุทธ์ยังต้องเผชิญกับคลื่นใต้น้ำและรัฐบาลอยู่ในสภาพเป็ดง่อยเพราะมีความเสี่ยงที่จะประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะล่มได้ทุกเมื่อและหากกฎหมายสำคัญไม่ผ่านสภาก็ส่งผลต่อสถานะของรัฐบาลดังนั้นก่อนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยการประชุมหน้าที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมพลเอกประยุทธ์ต้องคุมการนำในรัฐบาลให้สำเร็จเพราะไม่เช่นนั้นจะเสี่ยงต่อการลงมติไม่ไว้วางใจและทำให้คาดการณ์กันว่าอาจจะยุบสภาในช่วงเวลานั้นซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะครบวาระ 8 ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงปลายเดือนสิงหาคม นับจากวันนี้รัฐบาลจึงมีเวลาไม่เกิน 4 เดือน
ดูจากหน้าไพ่ในตอนนี้ ท่านนายกยังยื้อได้อีกพักหนึ่ง
อืมอืม
นะครับเพราะเสียงสสยังต่างกันอยู่20เสียง
อืมอืม
แล้วแรงจูงใจจากฝ่ายค้านจะไปดึงพรรคเล็ก20เสียงมาอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยยังไม่เห็นดังนั้นเนี่ยนายกจะมีเวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่ระยะนี้เนี่ยก็ถึงแค่พฤษภาคมครับเมื่อถึงตอนลงมติไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ย
อืม อืม
สองเพลงนี่แหละ ถ้าไม่ใช่อย่ายอมแพ้ก็ถอยดีกว่าเนี่ย
ส่วนการพิจารณากฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งบัตร2ใบผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเห็นว่ารัฐบาลสามารถทำได้โดยไม่ต้องห่วงเสียงสสในสภาเพราะถ้าผ่านมติครม.แล้วต้องเข้าพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาซึ่งนายกรัฐมนตรีสามารถผลักดันได้ก่อนจะมีการตัดสินใจยุบสภาเพื่อไม่ให้เกิดสูญญากาศทางการเมืองแต่ยังเห็นต่างกับนายสมชัยศรีสุทธิยากรที่เห็นว่าหากต้องยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะผ่านคณะรัฐมนตรีสามารถออกเป็นพระราชกำหนดได้
ซึ่งพระราชกำหนดดังกล่าวเนี่ย ถ้าต้องการให้เกิดความเป็นกลางความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ไม่ถูกเสียงครหาว่าเป็นการออกโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ย ท่านก็ขอให้กกต.เนี่ยมาช่วยในการเสนอต้นร่างขึ้นมาก็ได้ดังนั้นขณะนี้เนี่ยไม่ต้องไปกังวลครับว่ากฎหมายลูกไม่เสร็จยุบสภาไม่ได้ มันเป็นความจำเป็นมากกว่าว่าคุณประยุทธ์เองนายกประยุทธ์เองเนี่ยณวันนี้เนี่ย สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อไปด้วยความราบรื่นหรือไม่ ถ้าได้ไม่ต้องยุบแต่ถ้าไม่ได้นะก็จำเป็นแล้วครับต้อง ตัดสินใจระหว่าง2อย่างคือ 1 กราบบังคมทูลขอลาออกหรือ2เนี่ยยุบสภา
ในระหว่างนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะปิดสมัยประชุมสภาสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติในวันนี้คาดว่าจะมีขึ้นกลางเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็จะกลายเป็นเวทีสั่นสะเทือนทางจิตใจให้กับรัฐบาลที่อาจเกิดแรงกดดันทางการเมืองได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนได้รับเนี่ยแหละครับจะส่งผล โดยตรงต่อรัฐบาลจากการกดดันของภาคประชาชนที่เริ่มมีเสียงจะเรียกร้อง ในทุกๆกลุ่มทุกๆอาชีพทุกๆวงการนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดว่า รัฐบาลน่าจะรับฟัง เสียงของเราในสภาและเสียงของพี่น้องประชาชนถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองไปทางที่ดีเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะพิจารณาครับ
สำหรับท่าทีของพลเอกประยุทธ์ในเวลานี้อาจถูกมองว่าเป็นรองร้อยเอกธรรมนัสแต่ยังมีอำนาจในการตัดสินใจยุบสภาที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแต่ล่าสุดได้ส่งสัญญาณผ่านการเปิดเพลงอย่ายอมแพ้กลางที่ประชุมสบค.
กำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป
อย่ายอมแพ้ ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว
โดยล่าสุดมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีแบบครบองค์ประชุมที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลในวันจันทร์ที่ 24 มกราคมนี้หลังที่ผ่านมาประชุมแบบ conference จึงคาดว่าจะมีการตัดสินใจที่สำคัญในที่ประชุมครม.ฐปณี เอศรีชัยข่าว 3 มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรายังคงตามคดีที่ชายคลุ้มคลั่งก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิตนะครับ แล้วก็วันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจห้องเย็นหลายแห่งนะครับ เป็นไปตามมาตรการป้องกันปราบปราม การกักตุนเนื้อสุกร ตำรวจและพาณิชย์จังหวัดหลายแห่งทั่วประเทศกระจายกำลังตรวจค้นห้องเย็นและโกดังเก็บเนื้อสุกรและซากสัตว์เพื่อตรวจสอบและก็ป้องกันการกักตุนนะครับโดยพบว่าห้องเย็นหลายแห่งนั้นไม่แจ้งยอดครอบครองเนื้อสุกรตามระเบียบใหม่ จึงถูกดำเนินคดี พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์และพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครเข้าไปตรวจสอบห้องเย็น 11 แห่ง ในจังหวัดสมุทรสาคร จากที่มีแผนเข้าตรวจค้นทั้งหมด 25 แห่งทั่วประเทศ เฉพาะที่สมุทรสาคร พบบางบริษัทที่มีเนื้อสุกรเกินกว่าที่กำหนดนะครับหรือไม่ได้แจ้งยอดที่ถูกต้องตามระเบียบใหม่ซึ่งเจ้าของกิจการอ้างว่าเพิ่งจะทราบระเบียบใหม่ ขณะที่นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครระบุว่ามีห้องเย็นของ 4 บริษัท ที่แจ้งการครอบครองซากสุกรเกิน 5,000 กิโลกรัม ขณะที่อีกหลายกิจการเพิ่งได้รับหนังสือประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาเมื่อ 6 มกราคมที่ผ่านมา จึงอยู่ระหว่างทำเอกสารแจ้ง ส่วนที่ขอนแก่นนะครับเจ้าหน้าที่กระจายกำลังตรวจค้นโกดังห้องเย็น 4 แห่งก็คือเบทาโกรอุตสาหกรรมจำกัดบริษัทโคดีซีอีมาร์เก็ต บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดและบริษัทสมชายซีฟู้ด ซึ่งทั้ง 4 จุดไม่พบสิ่งผิดปกติ โดยที่บริษัทเบทาโกรเป็นโรงงานแปรรูปสุกรมีสุกรคงค้างอยู่ 22 ตัน แต่ที่ฉะเชิงเทราครับเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าตรวจค้นห้องเย็น3 แห่ง พบว่ามี 2 แห่งครับมีเจ้าของเป็นคนเดียวกันไม่มีเอกสารเคลื่อนย้ายค้าสัตว์และค้าซากสัตว์ประเภทไก่สดที่ถูกต้องเพื่อที่จะยืนยันกับเจ้าหน้าที่ได้ ส่วนภายในห้องเย็นก็พบชิ้นส่วนไก่และสุกรแช่เย็นในห้องเย็นจำนวนมาก นายสัตวแพทย์มนัสเทพรักษ์ปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าเจ้าหน้าที่อายัดสินค้าประเภทไก่สดเอาไว้ เพราะว่าเจ้าของไม่สามารถนำเอกสารมายืนยันได้และจะตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีด้วย นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในระบุว่ากรณีพบเนื้อสุกรในห้องเย็นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลากว่า 200,000 กิโลกรัมเมื่อ2 วันก่อนนั้น ล่าสุดพาณิชย์จังหวัดก็ลงบันทึกตรวจสอบและแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับกิจการห้องเย็นซึ่งเป็นผู้ครอบครองแทนผู้อื่นตามในข้อ 3 ในประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2565 ในฐานความผิดฐานไม่แจ้งการครอบครองนะครับ ชาวบ้านที่นครสวรรค์ร้องเรียนถึงคดีชายคลุ้มคลั่ง ที่ก่อเหตุยิงชาวบ้านและตำรวจเสียชีวิต เขาว่าเมื่อ2 ปีก่อนนะครับชายคนเดียวกันนี้แหละครับเคยก่อเหตุพยายามฆ่าแต่ไม่ถูกลงโทษ และก็ก่อเหตุยิงปืนอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่ถูกจับ ส่วนแม่ของผู้ต้องหานั้นบอกว่าคดีเก่าได้ยอมความกันไปแล้ว ส่วนการเสพยาก็เคยเลิกเสพได้แล้วแต่เพิ่งกลับมาเสพใหม่ ติดตามรายละเอียดกับคุณสุมนาเจริญวงศ์ครับ
การเสียชีวิตของร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาแสงปานอายุ 37 ปี รองสารวัตรสืบสวนสภ.หนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างเข้าจับกลุ่มชายคลั่งที่ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิต ทีมข่าว3มิติได้สอบถามจากทีมตำรวจที่นั่งรถไปคันเดียวกับร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาเล่าว่า
รู้ เข้าฟังหมออาจจะจับจดไปที่การติดตามคนร้าย
เมื่อได้ยินเหตุทางวิทยุสื่อสาร
ทำร้ายคนแล้วยิงเตะปากไปทั่วอย่างเงี้ย
ว่าเกิดเหตุชายคุ้มคลั่งยิงชาวบ้านเสียชีวิต
เอาโครงเหล็กของกระสุนด้านหลังเข้ากระจกเนี่ยยังไงกระสุนเนี่ยต้องไม่ถูก
ในพื้นที่สภ.หนองปลิง ร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาจึงนำกำลังรวม4นายมุ่งไปบ้านผู้เสียชีวิตเพื่อเก็บข้อมูล
จุดนี้คือจุดที่ปะทะจุดนี้เลยฮะตรงบริเวณตรงนี้
จึงไม่ได้สวมเสื้อเกราะ แต่ระหว่างทางที่จะไปบ้านผู้เสียชีวิตที่ถูกชายคลั่งยิงบังเอิญไปพบตัวผู้ก่อเหตุตามรูปพรรณสันฐานที่แจ้งมาอยู่ริมถนนจึงสั่งให้หยุดรถโดยร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาลงรถก็อยู่ในระยะประชิดตัวผู้ก่อเหตุแล้วเมื่อผู้ก่อเหตุหันมาเห็นเป็นจังหวะเดียวกับที่ร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาเข้าล็อกตัวชายคลั่งได้ยิงกระสุนถูกอกร้อยตำรวจเอกชัยปฏิญญาพอดีการพบตัวชายคลั่งจึงเป็นการพบตัวแบบกระทันหันไม่ได้เตรียมแผนเผชิญเหตุมาก่อน
ในชุดของผู้กองซึ่งเข้าไปตอนนั้นเนี่ยในฉับพลันทันด่วนขนาดนั้นเนี่ย การสวมชุดเกราะเนี่ยคงจะไม่ทัน ยังอยู่ยังไม่ทันสวมนะครับแต่ได้ออกไปในทันทีทันใดนั้น นะครับแต่เนื่องจากเป็นลักษณะของการจวนตัวและการเป็นการแบบเฉียบพลันนะครับคนร้ายก็คงจะได้มีการสาดกระสุนมีอะไรก่อนในโรงรถได้มีการปะทะกันอะไรกันนะครับแต่ทิศทางมันเป็นจังหวะที่ความได้เปรียบของคนร้ายก็มีระดับหนึ่งในลักษณะของวิถีกระสุนลูกซองในเวลายิงมาเนี่ย มันจะกระจาย แล้วถ้าเกิดปล่อยให้คนร้ายหลบหนีหรือกระทำต่อไปได้ผมเชื่อว่าน่าจะมีพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เพิ่มขึ้นครับ
การก่อเหตุของนายมานพทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านว่านายมานพเคยก่อคดีพยายามฆ่ามาก่อนแต่เหตุใดไม่เคยถูกจับ
แต่ก่อนมันก็ยิงให้พี่เมียมันอีกที ไปเป็นความกันเสียไป200,000 300,000มันก็จบไป
มารดาของนายมานพบอกว่าลูกชายไม่มีปัญหากับใครมาก่อนแต่ช่วงนี้น่าจะเสพยาเพราะเลิกลากับภรรยาส่วน
ไม่เคยไม่มี
ก็คงจะตามมา
ที่เคยมีเรื่องยิงพี่เขยที่ไม่ถูกลงโทษเพราะยอมความ
ครับ ประธานวันประเทศไทยวันศุกร์
คดีก็จบไปแล้ว
วันจันทร์ที่เราจะเป็นประธาน
เขามีเรื่องอะไรกันคะยายที่บอก
โอ้มันไม่รู้ละมันนานจัดจำไม่ค่อยได้มันไม่ใช่วันต้องวัน
อ๋อ
มันนานเขายกเลิกกันหมดพี่น้อง
อืม
กันเขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวกันอะไรกันเขาเลิกกันไปแล้วไม่เกี่ยว
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อแกเสพไปเป็นสิบเลยเหรอ
มันไม่มาแต่เขาบอกว่ามันถูกเยอะเขาว่าอย่างนี้นะแต่เราก็ไม่รู้เขาเพิ่งจะรู้ไปหมดแล้วนะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
และเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคดีเก่าพบว่าไม่เคยต้องโทษโดยคดีพยายามฆ่านั้นถูกยกฟ้อง
ศีรษะ ตอนนี้ตำรวจที่จะถูกยิงไปแล้วมั้งเขาโดนข้อหาพยายามฆ่าเขามีลักษณะพฤติการที่ยิงเมื่อปี 62 เนี่ยนะครับที่ในพื้นที่โกกพระเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยโดนเรื่องพกพาอาวุธปืนเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าโทษเนี่ย ถ้าไม่มีข้อมูลผมได้รับการผิดพลาดเนี่ยก็คือโทษเขาเนี่ยถูกเรื่องของการรอลงอาญาไว้
แต่จากการก่อเหตุครั้งนี้
แต่มันเก็บไม่ได้หรอก
มีผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจ1นายและเพื่อนบ้าน1รายส่วนนายมานพรอดชีวิตโดยวันนี้แพทย์ได้ผ่ากระสุนออกที่ขาอาการปลอดภัยจึงสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านว่านายมานพจะต้องโทษกี่ปีสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเราไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับปีนี้จะครบ 60 ปี การเป็นอุทยานแห่งชาติ ไปดูสภาพธรรมชาติปัญหาและก็แผนการที่จะจัดการอุทยานแห่งนี้ต่อไปในอนาคตครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นอยู่ในป่าผืนใหญ่ คือเขาใหญ่ดงพญาเย็นนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ป่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่จะมีอายุครบ 60 ปีในปีนี้คนที่ไปเที่ยวเขาใหญ่อาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้ง ว่าเขาใหญ่ มีสภาพอย่างไรทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ระดับไหนนะครับก่อนที่เขาจะจัดงานครบ 60 ปีในวันพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวของเราคุณสถาพรด่านขุนทศ จะพาไปดูสภาพปัจจุบันนี้ของเขาใหญ่ครับ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างมากต่อสัตว์ป่าและมนุษย์อย่างเรานะครับตั้งแต่วันที่เริ่มก่อตั้งมาจนถึงปีนี้อายุครบ 60 ปีแล้ว 6 ทศวรรษที่ผ่านมามีการพัฒนามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายแน่นอนว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นความท้าทายของนักอนุรักษ์ที่จะคงรักษาทรัพยากรผืนนี้ให้คงอยู่ต่อไปนะครับโดยเฉพาะเป้าหมายสูงสุดที่หลายคนเฝ้ารอนั่นก็คือเสือโคร่งที่หายไปจากป่าเขาใหญ่นานหลายสิบปีแล้ว นี่คือภาพของสัตว์ป่าที่บันทึกได้ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่มีทั้งเหยื่อและสัตว์ผู้ล่าซึ่งมีผลต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติ กล้อง NCAP คือระบบ Camera Trap หรือกล้องดักถ่ายที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำมาใช้ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากต่องานวิจัยและการสำรวจพฤติกรรมและจำนวนประชากรสัตว์ป่า นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญอย่างมากในงานอนุรักษ์ปัจจุบันได้มีการนำระบบ Smart Patrol หรือการลาดตระเวนเชิงคุณภาพเข้ามาใช้เพื่อควบคุมพื้นที่และเฝ้าระวังภัยคุกคามทุกรูปแบบ
ผมตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ปี 65เนี่ยจะต้องลาดตระเวนให้ได้ครบ 100% นะครับแต่ผ่านไปแค่ 3 เดือนแรกเนี่ยเราลาดตระเวนไปแล้วเกือบ 70% แล้วนะครับเพราะผมมั่นใจว่าเกินแน่นอนนะครับเกิน 100% แน่นอนนะฮะแล้วก็มีการ ประสานงานแล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้อง NCAP ก็ดี หรือการได้รับการสนับสนุนจากกองการบินนะครับกระทรวงทรัพยากรเพื่อนำกำลังไปส่งเจ้าที่ในป่าเพื่อเพิ่มเวลาอยู่ในป่าให้มากขึ้นนะครับทำให้ เรื่องของการลาดตระเวนควบคุมพื้นที่ป่าได้เยอะขึ้นนะครับมันส่งผลถ้าเกิดเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ดีเนี่ยนะครับมันจะมีโปรเจกต์ของการ transfer นำเสือกลับมาจากทับลานหรือพื้นที่อื่นที่เกี่ยวข้องกลับมาอยู่เขาใหญ่
และที่หลายคนเฝ้ารอก็คือพี่ใหญ่นักล่าอย่างเสือโคร่งที่หายไปจากเขาใหญ่นานนับ10 ปี
เพราะเสือเนี่ยเป็นสัตว์ผู้ล่าอันดับ top เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมระบบนิเวศ เพราะตั้งแต่เสือหมดไปเนี่ยสัตว์ผู้ล่าเนี่ย top ตอนนี้กลายเป็นหมาในนะฮะที่หมาในมาเนื่องจากว่าเขาประชากรก็เพิ่มเร็วนะครับเราต้องเอาเสือก็มาควบคุมประชากรให้ได้ เพื่อคงระบบนิเวศให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่หวังอีกอย่างก็คือว่าในเรื่องของการ ดูแลคุ้มครองรักษาพื้นที่เนี่ยเราดูแลทั้งพื้นที่ป่าและสัตว์ป่านะครับเราก็จะต้องทำทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันหมดนะฮะเรื่องของการที่ผมได้กล่าวมาแล้วว่าการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการลาดตระเวนนะครับ
คอริดอร์หรืออุโมงค์ที่ทำไว้ให้สัตว์ป่าข้ามจึงเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ทุกฝ่ายหวังว่าพี่เสือจะข้ามจากทับลานข้ามถนน304มาบนหลังคาคอริดอร์และเดินกลับเข้ามาอาศัยหากินในเขตเขาใหญ่อีกครั้ง เขาใหญ่เป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศการอนุรักษ์และฟื้นฟูจึงควบคู่ไปพร้อมๆกับการพัฒนาซึ่งต้องรักษาสมดุลไม่ให้กระทบทั้งคนและสัตว์ป่า
จะมีการเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดการ กระทำผิดกฎหมายขึ้นนะครับผมมองว่าสัตว์ป่า บางชนิดกลับเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำนะฮะเพิ่มมาต้องทำยังไงให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศสัตว์ป่าก็โดยการที่ต้องนำอย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นการเอาเสือกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการควบคุมสัตว์ป่าอีกทางหนึ่ง
เขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ป่าใหญ่ที่สุดในประเทศตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักหรือทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ราบสูงโคราชครอบคลุม4จังหวัดประกอบด้วยสระบุรีนครราชสีมาปราจีนบุรีและนครนายก ซึ่งจะมีอายุครบ60ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จึงร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมและเวทีเสวนาเกี่ยวกับการอนุรักษ์พื้นที่สัตว์ป่าและการท่องเที่ยวผู้ที่สนใจเข้าร่วมได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็น สถาพรด่านขุนทดข่าว3มิติรายงาน
สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยประชุมสมาชิกนะครับแล้วก็มีมติที่จะนำรถบรรทุกเข้ามาที่กระทรวงพลังงานอีกครั้งหนึ่ง 8 กุมภาพันธ์ ติดตามในความเคลื่อนไหวรอบวันนี้ครับ กองทัพบกสั่งขัง10 เอกเพื่อลงโทษทางวินัยหลังถูกกล่าวหามีส่วนพัวพันกับแก๊งหลอกเช่ารถส่งขายชายแดนเมียนมาขณะที่พ่อของ10 เอกยืนยันลูกชายไม่เกี่ยวข้องแต่ถูกคนรู้จักหลอกใช้เป็นเครื่องมือให้ไปทำสัญญาเช่ารถยืนยันจะสู้คดีให้ถึงที่สุดเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์โดยมั่นใจว่ารถยังไม่ถูกส่งไปชายแดนแต่มีขบวนการปั้นเรื่องหวังตบทรัพย์พร้อมตั้งข้อสังเกตพฤติกรรมเจ้าของรถเคยเกิดเหตุลักษณะนี้หลายครั้งบางรายต้องจ่ายเงินหลายแสนแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยประชุม 10 สมาคมการขนส่งทุกภูมิภาคพร้อมแนวร่วมมีมติที่ประชุมกำหนดให้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ทุกสมาคมร่วมเคลื่อนรถบรรทุกปิดกระทรวงพลังงานอีกครั้งหลังจาก2 ครั้งที่ผ่านมารัฐบาลยังไม่ตอบสนองเรื่องกำหนดเพดานราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ 25 บาทซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้นอกจากจะกดดันรัฐบาลให้ดำเนินการตามข้อเรียกร้องเพื่อไม่ต้องการขึ้นราคาค่าขนส่งจนไปกระทบกับราคาสินค้าต่างๆอันทำให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วการเคลื่อนไหววันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้กลุ่มผู้ประกอบการด้านการขนส่งจะนำหลักฐานและข้อมูลการทุจริตเกี่ยวกับน้ำมันเปิดเผยผ่านสื่อมวลชนด้วย ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีลงพื้นที่จังหวัดตรังเพื่อติดตามคดียายร้องทุกข์ว่าหลานสาว2 คนอายุ 12 ปีและ 16 ปีถูกตำรวจยศร้อยตำรวจเอกล่วงละเมิดทางเพศต่อเนื่องนานนับปี ผู้เป็นยายเล่าว่าเมื่อประมาณ2 ปีก่อนตำรวจรายนี้คบหาอยู่กินกับลูกสาวซึ่งเป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนก่อนที่จะถูกตำรวจจังหวัดตรังจับข้อหายาบ้าเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 ซึ่งตำรวจคนดังกล่าวอยู่ในชุดจับกุมด้วยต่อมาตำรวจรายนี้มารับเด็กหญิงไปอยู่ด้วยประมาณ3 วันก็ถูกล่วงละเมิดและข่มขู่ห้ามบอกใครล่าสุดตำรวจคนนี้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาและได้ปล่อยตัวไปชั่วคราวแต่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่วนเด็กหญิงทั้งสองคนถูกส่งตัวไปบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรัง เกิดเหตุระเบิดอย่างรุนแรงหลังจากที่รถบรรทุกที่ขนวัตถุระเบิดเพื่อใช้ในเหมืองทองของบริษัทเอกชนชนกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกลางถนนใกล้กับเมืองโบโกโซของกานาซึ่งห่างจากกรุงอักราประมาณ300 กิโลเมตรเมื่อวานนี้ แรงระเบิดทำให้พื้นถนนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ขณะที่อาคารบ้านเรือนราว500 หลังที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายบางหลังถูกแรงระเบิดพังราบเหลือแต่เศษไม้และเศษเหล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณพบผู้เสียชีวิต 19 คนบาดเจ็บอีก 59 คนแต่คาดว่าผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีก 3 มิติคืนนี้ลาท่านด้วยทุ่งดอกคอสมอสที่กำลังบานสะพรั่งสวยงามอยู่กลางหุบเขา บริเวณเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ เทศบาลตำบลเขาเจียกนี่เป็นผู้จัดทำขึ้นเป็นปีที่2แล้วครับที่นี่เคยเป็นพื้นที่สัมปทานหินเก่านะครับถูกทิ้งร้างก็เลยนำมาปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ